นี้อยู่กับรายการ Market ดับเบิลยู เค นะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับอ่าวันนี้ไอเวฟไม่ได้มาด้วยนะครับไอขี้ขาดไม่ได้มาด้วย ไอขี้ขาดไอขี้ข้าวผมไม่ได้มาด้วยเพราะมันหลับไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นรอดชีวิตคนเดียวมา เล่นให้ดูว่าเราก็เทพได้เล่นไม่คนเดียวอะ มา เริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ครับในที่สุดเราก็ได้เข้ามาแล้ว ฆาตกรนี่พร้อมมาแต่ไกลเลยนะเนี่ย ทุกคนนี่ค่อนข้างเอาของมาพร้อมกันนะ ไอ้หนูไม่หนูจะรีบไปไหนคะ เออใจเย็นดิ คนตีน แต่ก่อนตัวอะไรอยากรู้เอามาพร้อมก็พร้อม มา เราได้เอากล่องมาครับเรา กล่องถอนเสาว่าถ้าจะไม่ผิดอะมันถอนไงนะผมไม่เคยถอน ปกติผมจะเอาพยาบาลมา ไม่เป็นไรอันนี้เราไม่เรากลับมาจุกด้วยแหละ ก็เดี๋ยว ไม่เอากันเข้าไปเก็บในแมปเอา เราเข้าไปเก็บในแมปเอานะครับเราไม่เอาของไป คนค่อนข้างเอา พร้อมนะ อืมเดอะเปิร์ยังไม่อัพถึงไหนเลย ก็ตอนนี้อยู่เวลสิบสองเดี๋ยวเราต้องอัพประมาณเวลสิบห้าเนาะถึงจะปลดล็อกหมด โอ้เกมเริ่มมาแล้วนะตอนนี้ผมอยู่คนเดียวเลย เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนเราไม่รู้ว่าตัวอะไรมานะเรามองกัน โชคดีมากขึ้นมาไฟอยู่ตรงนี้ ปั่นไฟไป ได้ยินเสียงครับฮันเทสครับ ว่ามันจะมาตรงไหน เราเราตายยากมาอยู่ มันเข้าไปน่าจะเข้าไปหาเพื่อนแล้ว เราย่องเราล่องย่องแอบก่อน อยู่ตรงเรานะ อือหือ โอ้โหมันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ แล้วผมจะเอาตัวผู้หญิงมานะเพราะมันบอกว่าหลบง่าย ก็เราค่อยๆย่องไปครับเจอฮันเทสก็ไม่อยากจะ บวกกับมันมาก อ้าวเพื่อนโดนแล้วโดนตรงไหนอะ โอ้เดินใกล้ๆกูนี่ชิบหายเลยนะเนี่ย โอ้โหลบอยู่ตรงนั้น อ่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนึงไอ้น้อง เออโชว์กดสเต็ปไป ก็น่าจะไปช่วยแล้วครับเราไม่ต้องไปช่วยแล้ว เราปั่นต่อเลย มันเทปมันเฝ้าอยู่แล้วแรงแรงวันนี้น่าจะยังไม่สูง เพราะผมยังแรงยี่สิบเอ้ยสิบเก้าอยู่ โอ้โหเกือบไปเกือบตายแล้วกู มันเทสมันมาครับมันมา มันว่าผมว่ามันมันต้องมาปะ เพื่อนรอดแล้ว เนี่ยครับบอกว่าอย่าเล่นวิ่งเยอะ เพราะยิ่งยิ่งวิ่งเยอะอะเขาบอกว่าอะไรนะ มันจะทำให้ฆาตกรรู้ใช่ปะเออต้องเนียนไว้ เหี้ยแล้วไง มาแต่ไกลนะครับเสียงนี่ โอ้โหมึงโดนอีกแล้ว ช่วยปะ ผมต้องช่วยแหละเอาหากล่องกัน อืม มันอยู่ไหนนะ มันแฝงตรงนั้นโชว์เลยผมว่า โอ้รอดเฉย มันเอาลงเฉยเอายกขึ้นใหม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องยกขึ้นลง เอาแกะโทเทมมาก่อนครับ นี่ว่าจะเป็นโทเทมอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เพื่อนโดนเฟสสองแล้วอ่ะ มันไปไกลเกินอ่ะ มันไกลเกินอ่ะ อืมนั่งเลยครับอย่างนี้ เป็นเพื่อนรอดแล้ว อ่าสวยเพื่อน เราหาเพื่อนครับเราพยายามฮิวให้เพื่อนก่อน อ๋อโหเพื่อนยืนเหี้ยอะไรฉีกมาดิมันอยู่ตรงนั้น นี่เสียงอะไรครับโอ้โห เพื่อนปั่นไวเกิน ยังไม่ปั่นสักเครื่องเลยเนี่ย ไอ้เพื่อนเราเงียบงันมาวะ มันตายแล้วไม่ต้องห่วง มากับลุงเบนเนี่ย ลุงผมไว้ใจลุงไม่ได้ใช่ปะ ลุงนี้น่าจะมือโปรแล้วเนี่ยดูออก มึงปั่นคนเดียวเลยสองเครื่องแล้วเนี่ย ก็หวังว่าเราจะไม่เป็นภาระลุงนะลุง ยาวไปครับปั่นยาวๆเลย ไอ้เหี้ยลุงก็มีเล่นกูเย็ดแม่ ใจหายกูมันกระปาขวาน เย็ดแม่เหี้ยแม่งเลงรออีก ลุงก็มี ไม่น่ากดไดฮาร์ดเลย เกิน เพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนลุงอยู่ตรงนี้เพื่อนอีกคนอยู่นู้นปั่นไฟอยู่ ลุงลุง รอลองสักครั้งว่าผมเคยดิ้นตรงนี้อยู่ด้วย ไม่ต้องละมั้งลุงมาทัน ลุงมันง้างมาแล้ว โอ้โหอือหือเมื่อกี้แม่งกระตุกเย็ดแม่เน็ต เน็ตมันดูคอ โอ้เมื่อกี้อยู่ในกระตุกเฉยเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งมาอีกทางอ่ะ ผมเกลียดเน็ตมันดูคอ ไม่ชงโง่อีกโอ้ อ้าวเวนตาลายแล้ว เพื่อน เพื่อนเร็วเพื่อน เอามูลล็อกเร็ว โอ้โห กดยับยับเลยจังหวะเนี้ยครับ ถ้าเขาได้ยินนะเสียงออกไมค์แล้วมั้ง ครับอืม โอ้โหเพื่อนใจดีมาก โอ้โหเพื่อน ขอบใจมากเพื่อน วิ่งวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งฉีกยาวๆโอ้โห มึงยังจะปามาโดนอีก บอกเลยครับว่าฆาตกรคนนี้แม่งปาแม่นมาก เฮ้ยเอ้ยกูไปแล้ว เดี๋ยวเครื่องนึงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลุงเขาจะไปไกลขนาดไหน เฮ้ยไม่น่าเลย กูสายฝึกซ้อมเล่นมาตั้งสองวันไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยเนี่ย ไม่เป็นไร นะเราไม่ตายคนแรก แต่เทสปาแม่นเกิน อ่านี่ครับเราก็อยู่ในช่วงเกมที่สองกันแล้วครับอันนี้ผมหาห้องโคตรจะนาน หาห้องประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แม่งนานจัดเลยอยู่นี้คนไม่เล่นเดดบายกันแล้ววะ <laughs> เพื่อนพร้อมเร็วจัง พร้อมก็พร้อมมา อัดจมูกไว้ คนบ้าเลยหาห้องที่ครึ่งชั่วโมง ปกติผู้รอดชีวิตจะหาไว้ใช่ไหมครับทำไมตอนนี้มันหายากขนาดนี้ เออ นี่ครับผมก็ได้เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วไม่มีใครเอาอะไรมาพิเศษนะครับในตอนนี้ ฆาตกรไม่ใช่ฆาตกรน้อยอ่ะดูจากอันนี้ละ รู้สึกไม่ดีเลยเกิดมาฆ่าตะขอ ตรงนี้เลย เดินเดินเข้ามาเลยครับ ฆาตกรไม่อยู่แถวเราแน่นอนเพราะแมวไม่ขึ้นนะ เพื่อนกูโดนแล้ว มึงอยู่แถวนี้แน่นอนเลยกูว่า นั่นไง ตัวอะไรวะ ตัวอะไรฆาตกรเป็นตัวอะไร โอ้ เหี้ยมาก ตัวอะไรวะ เพื่อนหัวเพื่อน มันไม่เข้าใช่ปะ ไม่ ไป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  เอาดิเอาดิเอาดิเออ สวย ช่วยคนหนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วยคนนี้ก่อน เออต่อต่อต่อ โอ้โหไม่รอห้องวีเลยเว้ย มึงมาแล้วครับ โอ้แม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว นี่นี่นี่โอ้ ไม่ไม่เห็น โอ้เพื่อนถอดใจไวเกิน ไม่เอาผมแน่นอนเลย เฮ้ยแม่งไม่เอาเว้ย โคตรเกลียดเลย โอ้มึงมึงลอกข้างกูเลยเหรอฆาตกรตอนนี้มาดุจังวะ เหี้ยฆาตกรอย่างดุอ่ะแบบดูนะครับว่ามันจะหิ้วเพื่อนหรือเปล่า เพื่อน ไม่ต้องห่วงแล้วเพื่อนเพิ่งเฟสหนึ่ง มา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  มีแต่ยากอยู่มีแต่ยากอยู่ มามา วิ่ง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  ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหมึงเข้าตู้อย่างนี้เลยเหรอ อ่านี่กูปั่นแล้วไอ้เหี้ย กูขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้ว ไม่ปั่นนะผมเป็นคนปั่นไฟไม่มือไม่ฉ่ำมือจริงๆนะ นี่ครับเขาบอกว่าอยู่ในเครื่องที่ปั่นแล้วอ่ะมันปลอดภัยว่ะ อยู่แค่ตะขอเลยเว้ย น่าถอนน่ะ นี่นี่เรารู้สึกไม่ค่อยดี มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้เพื่อน มึงเฟสสอนแล้วนะ หนึ่งแบบหนึ่ง เหี้ยเอ้ย เออไปดิ เพื่อนกูกูเล่นน้องข้าวโพดกูเล่นน้องข้าวโพดเอง อะไรไม่รู้กูเล่นน้องข้าวโพดโอ้ ฆาตกรตอนนี้มาดุมาก เราเพิ่งเฟสหนึ่ง ฆาตกร ดุเกิน กูเล่นกากเกินวะ คุณดวงวะครับ เพื่อนเพื่อนจะมาไหมอะ เอาหน่อยก็ได้เพื่อน ว้า เพื่อน งั้นจะปล่อยตายนะเพื่อน เพื่อน ทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ย แต่ฆาตกรตอนนี้ดุจริงดุจริงดุจังอ่ะกดใครมาครับพี่ ไหนๆกูว่าจะหลุดละ อือ มามา กูยอมนิ้วล็อกเลยมา โอ้โหมันอยู่แถวนี้อีก เพื่อน เพื่อนมาทำไมตรงนู้นอ่ะเพื่อนมาช่วยดิเพื่อนอ้อมอย่างนี้นิ้วกูจะล็อกเอาก่อนนะเพื่อน เร็วดิเพื่อน นิ้วจะล็อกแล้วเนี่ย เพื่อน โหเพื่อนโดนชาจังเพื่อน เอาวะเอาถึงที่สุด โอ้ นิวล็อก บายขึ้นหวันแล้ว อะไรเนี่ย ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับเกม Dead by Daylight นะครับแล้วก็ผู้ชมที่ติดตามกับผู้ชมที่รับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ บ๊ายบาย good job.